สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันที่ฝนได้ทำการตก ครั้งใหญ่นะครับ ในรอบปีนี้นะครับ ครั้งแรกของ ปีนี้นะครับที่ฝนตกหนักนะครับ ก็จะมี เห็ดถอบออกเห็ดดานเห็ดอะไรอย่างสปะเริ่มออกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมจะลองไปหาแมงกวางนะครับ เป็นแมงกวาง ต้นฤดูฝนนะครับ เป็นแมงกวางที่เขาห้องว่าแมงกวางลิ้นจีแมงกวางบะม่วงนี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะลองเข้าไปดูนะครับที่สวนป่าหนามนะครับ ว่ามันจะมีก็โอเคครับพร้อมแล้วเขา เดินทางไปดูกันครับ ครับระยะทางอาจจะไกลหน่อยตอนนี้ก็ ท้องฟ้าก็เริ่มที่จะ มีเมฆฝน มาแล้วนะครับ เดี๋ยววันพุธคนก็ต้องเข้ามาป่านักแน่นอนครับ เพราะว่า เขาต้องมาหาเห็ดนะครับ เห็ดถอบ ที่มันเขินนะครับ เห็ดถอบผมปีนี้ผมก็หาได้เยอะอยู่นะครับ ไปดูใน TikTok ได้นะครับ หาขายได้ประมาณ ห้าหก ปันแล้วนะครับ ตอนนี้ เห็ดถอบ เดี๋ยวเราไปดูกว่างกันดีกว่านะครับตีรับครับ ปีแล้วก็เคยหานะครับ แต่ว่าปีแล้วมันต้นน้ำยังต้นน้อยอยู่ครับ ปีนี้มัน ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ กว่างน่าจะนักอยู่ครับ ถ้ากว่างหัวปีนะครับ ถ้าเป็นกว่างหัวปีนี่นักนะครับ กว่างช่วงฤดูสิงหากันยาตุลานะครับ นักแน่นอนครับ ถ้าเขาบ่ ตัดต้น น้ำขวางก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เขาหยะนาแต่ปีแล้วเขาบ่ได้หยะนานะครับ ปีนี้ก็บ่ฮู้ว่าเขาจะหยะ นาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาใกล้จุดที่ผมจะไปหากว่างนะครับ ป่าน้ำยังบ่ได้ถูกทำร้ายแต่นะครับ เดี๋ยวขอ เติมพลังกันอมเมียงสักกำ โอเคครับย้ำย้ำก็กิน นี่นะครับ จุดที่ผมจะไปหากว่างนะครับ ปีนี้มันต้นน้ำเริ่มโตจากปีแล้วนะครับ โตขึ้นเยอะเลย ถ้าถ้าหัวปีต้นปีนี่มีกว่างนะ รับรอง ช่วงฤดูกว่างเดือนกันยาตุลา นักแน่นอนครับ ไป ปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจจวชินะหุตุเมสยะมังคลัง มาไปดูครับ โอ้ยฟ้าห้องแล้วครับ ฟ้าร้องแล้วรีบรีบ รีบรีบรีบเข้าใกล้แล้ว ฟ้าห้องแล้วฟ้าห้องแล้ว ขอปีนี้อย่าพึ่งรีบ เนี่ยนะเตอเด้อขอ เสาะกวางสักกำหนึ่ง โอ้ดงต้นหนาม นักขนาดเลยต้นหนาม ต่างจากปีแล้วที่ต้นยังบ่ใหญ่เตือ เดี๋ยวนี้มัน รู้สึกว่าต้นใหญ่แล้วนะครับ บ่ฮู้ว่าจะมีก็นี่ เดี๋ยวค่อยๆหาไปครับ อุ๊ย มันเป็นรอยต่อระหว่างด่านเห็ดนะ ถ้าคนที่เขาหาเห็ดเขาอาจจะ ปะแล้วก็เอาไปกินได้นะแมงกว่างนี่นะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตหาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวป้าจะถ่ายคลิปไปให้ดูครับ รู้สึกมันว่าฝนใกล้จะตกแล้วยังยังแหมน้ำแต่ว่าฟ้าห้องครับ ยุงก็ซ้ำนักครับ โอ้ท่านผู้ชมครับมีครับ มีนี่กู้นะครับ แมงกว่างนี่จะมีบ่มีแมงกว่างโซ่งนะแมงกว่างหัวปีนี่เป็นกวางกี้กับกวางแม่นะครับนี่ กินต้นน้ำนี่นะครับ โอ้แสดงว่าปีนี้มีแมงกวาง หลายอยู่นะสันนิษฐานว่า ต้นน้ำนี่มีครับ เดี๋ยวลองหาดูไปเรื่อยๆครับต้นน้ำมีเยอะอยู่ ดงน้ำทั้งนั้นเลยนะนี่ เดี๋ยวลูกฟ้าห้องฟ้าห้อง อย่าเพิ่งร้อง โอ้แดดส่องตา ผมว่าถ้ามาตอนเจ้ามันอาจจะมีหนักกว่านี้นะเพราะว่าตอนนี้มันช่วงบ่ายสามแล้ว นี่แหมตวงครับเป็นกวางกิ กิธรรมดาหรือกิริโอพร้อมครับ กิเขาสั้นครับนี่ แล้วก็บนบนแหมตัวบนรู้สึกว่าจะเป็นแมง เฮ้ยแมงอะไรอย่างว่านั่น ผมเคยหัน แมงอย่างนี้ เอ้า บินไปซะละ หมด นี่ครับห้อยมันกิน ตัวนี้เป็นกวางกิครับ ปลาเล่าสามตัว แม่ตัวกิสอง อู้นี่ครับ ต้นนี้ กรอบอันนี้สามครับ อันนี้เหมือนแมงเมื่อกี้เลย มันน่าจะใจแมงกวางมันคือแมงอะไรอย่างวะ นี่เป็น แต่แมงกวางกี้อยู่บนนู่นครับ นี่ครับแมงกวางกี้อยู่นี่ แต่อันนี้มันหมดใจกวาง แมงอย่าง มันบินหนีหมดเลย เฮ้ยมันหล่นมานี่ตัว โอ๊ยโอ๊ยหนาม ไอ้หนาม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  อ้อยหนาม อ้อยหนาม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  เหี้ยไปปะ นี่ครับมันคือแมงอันนี้ครับ เหมือนมันจะสวกว่ะ มันจะเป็นด้วงชนิดหนึ่งแต่เราไม่เคยหัน ไปละไปละ โอเค เฮ้ย ตัวนี้มันจะรู้สึกว่าจะโดน แมงกินนะเนี่ย กินไม่ไหม้แน่นอนครับเนี่ย น่าจะเป็นนก เขาว่านกอะไรอย่างที่กิน นกเข้าแมว น่าจะกินไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปหาต้นอื่นดูครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นหอยกวางกินนะครับ แต่ผมรู้ว่าตัวมันอยู่ไหน ผมกลัวว่าน่าจะโดนนกเอาไปกินนะ ต้องหาทำตามตามตามต้นนี่ครับ มันมีครับแต่ว่า โดนแมงอะอย่างกินก็บ่ฮู้นะ นก หรือว่ามันลบลงดินให้แล้ว โอ๊ยหนาม สถานที่เหมาะมากครับ ด้านด้านด้านอันนี้เราแมงหยัง อันนี้โน่แมงหยัง ปัทละล่ากวางกิ กิแต่กิว่าเออบ่ถึง บ่ได้ให้ไข่ตัดตัวเนก็น้ำ ต้นนี้มีกวางกิโอ้มีกวางแม่นี่แหมตัวครับ นี่นี่นี่กวางแม่ครับ ต้นนี้เหรอ ต้นนี้บ่มีกวาง ต้นนี้ก็ บ่มี เดี๋ยวไปดูต้นหน้าครับ โอเคครับก็น่าจะบ่มีแล้วนะครับ สำหรับ กวาง ลิ้นจีกวางมะม่วงนะครับ น่าจะ หรือว่าผมมาสายเกินไปนะครับมันอาจจะลงดินไปแล้วหรือว่าจะโดนพวกนก มันจิกกินไปแล้ว ก็ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับที่ดูครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ คลิปนี้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วปะกันคลิปต่อไป นะครับ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ